ครับ
วัดชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งท่านไป
ต่อพุทธวุฒิราชโยธาคนสุดท้ายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ยังอยู่ครับยังช่วยกันอยู่
เออ ก็ช่วยกัน เฮ้ยเอาไว้พอแล้วสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเลยครับ ตามวงรอบซึ่งมันจะมีข้อเป็นห่วงหลายสามสี่ข้อเดี๋ยวว่ากันเชิญเลยครับเชิญเปิดเลย
ทำงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ การที่สองก็ ปรับปรุงแผนเผชิญเหตุอุทกภัยของจังหวัดและ น้ำฝายและพนังกั้นน้ำ ประการที่ห้าได้มีการประชุมเตรียมความพร้อม การกำจัดวัชพืชสิ่งกีดขวางทางลำน้ำ เยี่ยมนะครับในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์เรา
ท่านผู้ หัวใจสำคัญของผมเนี่ยคืออุตุเลยเพราะอุตุจะเป็นคนเริ่มแล้วก็มาปภหัวหน้าปภนะครับ แล้วก็ทางนั่นแหละ ที่มันเข้าแปดโคดุลกับ เวลาโคดุลมันเข้าเข้าอะไร ตอนนั้นอะ ลงไปแล้วมันดันพอดันที่อุบลก็ก็ก็ พี เอ็ม เจ็ดตรงนั้นมันก็ ล้นขึ้นมา แต่ยังไงก็ตามกาฬสินธุ์เนี่ย นอกจากลุ่มชีที่ลำปาวที่มีบทบาทแล้วเนี่ยผมยังแก้ปัญหาอีกอันไม่ได้ก็คือลุ่มน้ำยาง กับท่านที่ปรึกษา ก็ คือก็ก็ดีใจ วันนี้เนี่ยก็จะขอหลับอย่างนี้ว่าสิ่งแรกในใน procedure ที่เราทำกันก็คือว่าถึงแม้ผมไม่ได้มากาฬสินธุ์ผมไม่ได้มาลำปาวผมไม่ได้ไปอุบลรัตน์ผมไม่ได้ไปชัยภูมิต่างๆเนี่ย แต่ทุกวันรายงานของชปหกแม้กระทั่งอยู่ภาคกลางก็ไม่ต้องห่วงนะห้าเขื่อนหลักผมก็ยังใช้ระบบเดิมที่ดูแลอยู่นะฮะ อ่า กันยาเนี่ยต้องต้องต้องทิบดีมาหรือรองทิบดีที่รับผิดชอบมาเพราะว่าสัญญาผมไว้สามสิบกันยานะ
ครับ
อ่าอันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
อ่าอันนั้นผมถึงบอกวันนี้ก็ถามว่าต้องมันเรื่องบอกไม่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าสัญญามันอยู่ที่สามสิบกันยานะฮะ ก็หวังว่าตอนนั้นพยากรณ์ว่าต้องระวังปีนี้เพราะ เข้าสู่เป็นกลางและเริ่มต้นตอนนั้นแล้วก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิน้ำในทะเลแปซิฟิกค่อนข้างสูง งั้นโอกาสที่จะเข้าประเทศไทยสามลูกอย่างน้อย นะเดือนมีนานะ
สำหรับปริมาณน้ำฝนในลุ่มแม่น้ำชี มีปริมาณฝนอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเก้า กาฬสินธุ์เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดือนตุลาคมนี้เป็นอยู่ในช่วงปลายฤดูฝนแล้วนะคะ
วนครับ ชัยภูมิเท่าไหร่สามร้อยตารางกิโลเมตร เมื่อก่อนเรา control เธอที่สามสิบ แต่นี้เราน้ำท่วมน้ำน้ำท่วมฉับพลัน
ท่านผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธาท่านใหม่นะครับที่มา ดูแลทางภาคอีสาน
นะครับ แต่พอมาในวันนี้นะครับ พอดีข้อมูลไม่ได้ลงนะครับ ก็คือฝนจะน้อยครับ ฝนตกเพียงเล็กน้อย
โรงเรียนทองอินที่ผมไปเนี่ย ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย พึดหนักมากเลยแต่ว่าออกมาสักหนึ่งกิโลก็หมดแหละ
สินธุ์จังหวัดสุดท้ายก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดก็เหมือนว่าดูแลแม่น้ำชีทั้งเกือบทั้งหมด กว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ จากที่เราเก็บได้ประมาณ หกพัน นะครับ
อดีตเราเคยระบายสูงสุดคือประมาณ สามสิบห้า ล้านต่อวัน
แล้วไม่
ครับแต่ว่าปีที่แล้วปีที่แล้วนี่
ห้า
สามสิบ ล้านต่อวัน
คนเนี่ยจากจีน
อันนั้นคือหมายความว่าเย็นมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือมันพามาถึงฟิลิปปินส์ลอดฟิลิปปินส์ยังแดงอยู่เนี่ยเราเราเตรียมตัว ห้าสิบนะเอาตัวเลขตัวนี้สรุปว่าจุฬาภรณ์จะอยู่
นะครับขอ นำเสนอโดยขออนุญาตโฟกัสไปที่การเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปีนี้นะครับด้านกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการประเด็นนี้นะครับทางด้านจังหวัดก็ได้มีหนังสือแจ้งไปครับโดยข้อสองร้อยหกสิบครัวเรือนนะครับนาข้าวคาดว่าจะเสียหายเนี่ย
สาธารณสุขด้วยหมอเหมออะไรต่างๆเนี่ยอสมหัวใจสำคัญ เพราะผู้สูงอายุขาดยาไม่ได้นะ ใช่ไหมมันออกจากบ้านสามวันเนี่ยไม่มียาก็มีปัญหาแล้วผมเห็นหลายที่แล้วแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยทุกจังหวัดก็ก็รับทราบมาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถึงเวลาแล้วมันฉุกเฉินยังไงก็ตามยังไงก็อสมคือคนที่รู้ว่าคนนี้จะกินอะไรคนนี้จะกินอะไรขนาดเนี้ย ที่ผ่านมาหนองบัวลำพูเนี่ยอย่างเข้มแข็ง นะครับครัวพระราชทานออกทันทีนะครับอันนี้แล้วก็พวกมทบทั้งหลายก็ช่วยกันออกไปดูแลนะครับช่วยกันทุกคนระดมในการที่จะอพยพคนต่างๆเวลาเกิดภัยต่างๆเนี่ยอันนี้ถือเป็น ส่วนที่เราติดตามอยู่แล้วก็เป็นที่น่าชื่นใจกับประชาชนเพราะว่า ก็มีอยู่หน่วยเดียวแล้วครับที่จะสามารถ ทำข้าวที่ พร้อมรับประทานได้นะครับก็ฝากว่าประสานงานกันไว้ตรงนี้เป็นส่วนที่ประชาชน เขามีความชื่นชมนะครับแล้วก็ยินดีมากที่เห็นทางความมั่นคงเข้าไปช่วยช่วยเหลือด้วยนะฮะ เชิญครับ
ที่จะ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นทางจังหวัด
ไอ้ที่มันเชื่อมมาจาก
เส้นนี้ครับ
เบอร์อะไร
อ่าอ๋อนี่มันจะอยู่เส้นนี้ก็คือถ้าเกิดเส้นนี้มันจะวิ่งเลาะก็คือถ้าถ้าถ้ากันโทจะอยู่นี่
เออเขาบอกว่ามัน อ่าเป็นเวลาซึ่งเขาบอกวิ่งเส้นนี้ใช้เวลาแล้วลองดูถ้ามันน้ำมันจะวิ่งมาไง
คือเป็นเส้นที่ต้องวิ่งเลาะนี่จะไม่เห็นครับมันจะเห็นเดี๋ยว ทาง
ระวังหงายหลังไปนะ
อันนี้ก็จะ
แนวปะทะมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือมันจะเป็นโค้งมันจะโค้ง
คนแล้วลำปาวเป็นไงปีนั้น ข้ามมาไหม
เต็มเต็มแต่กรกฎาคม
ข้ามมา
ข้ามมาข้ามมา
ครับ
เก้าร้อยแปดสิบ
พันเก้าร้อยแปดสิบครับ
ซีเวอยู่ไหนเอ่ยไม่มี
อยู่อยู่นู้นครับต้องขับรถไป
ซีเวนั่นคือพันเก้าร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ
ที่นี่บวกเท่าไหร่ อ่าประมาณสาย
ก็ดูแผนที่ใหญ่อยู่
รับน้ำได้เร็วรับน้ำปลายฤดูด้วยส่วนใหญ่รับน้ำปลายฤดู แต่ที่เราตอนปีหก โฮดุลเนี่ยคาเซกิเนี่ยคาเซกิ ลำปาวรับไว้เต็มๆเลยปีนั้นน่ะ เกือบพันเกือบพันสองร้อย เพราะปีนั้นน่ะลำปาวมีอยู่แค่ หกร้อยไงเนี่ยแล้วมันมาแล้วแบบแบบมองใกล้มองไกลได้เนี่ยเธอจะมึนหัว แล้วก็ที่ทำ multi ทั้งหลายเนี่ยไม่ success หมดเลย หมอก็บอก typical
โอเคค่ะ